สวัสดีครับ วันนี้จะมาขอแชร์เรื่อง ปั๊มน้ำทำงานเองนะครับ บางคนอาจจะคิดว่ามันเกิดจากน้ำซึมนะครับ แต่จริงๆบางครั้งเองเนี่ยไม่ใช่นะครับ มันเกิดจากการที่ซีลกันน้ำย้อนเนี่ยมันเริ่มสึกนะครับ อันนี้จะเป็นของปั๊มสี่เหลี่ยมนะครับของฮิตาชินะครับ เริ่มต้นเลยเนี่ยโอเคเราปิดนะครับวาล์วน้ำ ที่เข้าปั๊มก่อน ถ้าให้ดีนะครับก็ปิดวาล์วน้ำขาออกด้วย นะครับ ต่อไปนะครับง่ายๆก็คือถอด น็อตที่มันล็อกฝาครอบนะครับ2ตัวนะครับ กับด้านนี้นะครับ ยกฝาครอบขึ้น นะครับ อันนี้คือตัวปั๊ม ซีลกันน้ำย้อนเนี่ยจะอยู่ตรง ส่วนนี้นะครับ ถอดน็อตออกมา3ตัว นะครับ น็อต3ตัวเท่านั้นเอง อีกอย่างนะครับ อย่าลืมถอดปลั๊กออกด้วย นะครับ หลังจากถอดน็อตออกแล้ว3ตัวนะครับ ยกฝาครอบขึ้นนะครับ จะเห็น ตัวกันน้ำย้อนคือตัวนี้ นะครับ ซึ่งจะมี ซีลยางนะครับ ตัวนี้ ถ้าหากว่ามันเสียเนี่ยคุณจะสังเกตได้ว่า ตรง หน้าของยางเนี่ยนะครับ มันจะสึกเป็นร่อง ทำให้น้ำเนี่ยเกิดการ ย้อนกลับได้นะครับ อันนี้พอดีของผมเองเนี่ยผมสลับหน้าไปแล้วนะครับ อย่าให้ดูตรงที่มันเสียเป็นยังไง นี่นะครับ จะเห็นว่าที่มันเสียคือมันสึกเป็นร่องลงไปนะครับ เบื้องต้นถ้าเราไม่มีอะไร เราก็ สลับหน้าไอ้ที่มันสึกนะครับ ลงด้านล่างซะ นะครับ หรือถ้าอยู่ใกล้หรือว่ามีเวลาไปซื้ออะไรก็ไปซื้ออันนึง ไม่น่าจะสักกี่บาทหรอกครับ เพราะบางคนอาจจะบอกว่า เอ๊ะมันหาจุดน้ำรั่วก็ไม่เจอนะครับ ถ้าไปเรียกช่างมาบางทีก็ยาวเหมือนกันนะครับ จะต้องไปไล่ตรงไหนมีน้ำรั่วน้ำซึมบ้าง ซึ่งมีค่าใช้จ่ายเยอะเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ทำเองได้นะครับไม่น่าจะเกิน100 บาท อย่างมากผมก็ว่า50 บาทก็น่าจะโอเคแล้วมั้ง นะครับ แล้วก็ หลังจาก